จะมีใครสักกี่คน ที่เข้าใจความเงียบงันที่กัดกินหัวใจได้ลึกซึ้งเท่าคุณยายซากุระโกะหญิงชราวัยเจ็ดสิบสองปี ผู้ใช้ชีวิตเพียงลำพังในบ้านไม้เก่าแก่สไตล์ญี่ปุ่น นันเมืองชายทะเลคามาคุระ เสียงคลื่นกระทบฝั่งที่ดังแว่วมาโกล ไม่ได้ช่วยขับไล่ความว่างที่เกาะกลุ่มจิตใจเธอเลยสักนิด นับตั้งแต่สามีอันเป็นที่รักจากไปเมื่อสองปีก่อน โลกทั้งใบของเธอก็พลันหม่นแสงลงเช้าซากุระโกะจะตื่นขึ้นมาพร้อมกับความเงียบ เธอมองออกไปยังสวนเล็กหน้าบ้าน ที่ครั้งหนึ่งเคยงดงามด้วยดอกไม้นานาพันธุ์บัดนี้ มีเพียงวัชพืชขึ้นแซมประปราย ราวกับภาพสะท้อนความโรยราในใจของเธอเอง กรอบรูปสามีบนหิ้งบูชาคือสิ่งเดียวที่พอจะมอบความอบอุ่นให้ได้บ้าง แต่ก็เป็นเพียงความอบอุ่นจากความทรงจำที่นับวันยิ่งเลือนราง ซากุระโกะสั่งลองนี่ดูสิ วันหนึ่งฮารุโกะเพื่อนบ้านรุ่นราวคราวเดียวกันยื่นสมาร์ทโฟนมาให้ดู บนหน้าจอเป็นแอปพลิเคชันสีชมพูหวาน ชื่อโคโครคอนเน็กเชื่อมใจ เขาว่าเป็นแอปสำหรับหาเพื่อนคุยแก้เหงาของพวกเราไว้นี่โดยเฉพาะเลยนะ ซากุระโกะลังเล ลูกกุลที่แยกย้ายไปมีครอบครัวในเมืองใหญ่ นานๆครั้งถึงจะโทรศัพท์มาหรือกลับมาเยี่ยมเยียน เธอไม่อยากให้พวกเขากังวลเรื่องความเหงาของแม่ แต่ลึกๆแล้ว หัวใจเธอก็โหยหาใครสักคน ใครสักคนที่พอจะพูดคุยแลกเปลี่ยนเรื่องราวในแต่ละวันได้ ใครสักคนที่จะทำให้รู้สึกว่าเธอยังมีตัวตนอยู่บนโลกใบนี้ ฉัน ฉันใช้ไม่เป็นหรอกจ๊ะ เธอบอกเสียงอ่อย โธ่ ไม่ยากหรอกเดี๋ยวฉันสอนให้ ฮารุโกะคะยั้นคะยอด้วยความเกรงใจและความหวังเล็กๆที่ซ่อนอยู่ในใจซากุระโกะ จึงยอมให้เพื่อนช่วยดาวน์โหลดและสมัครแอปแอปพลิเคชันนั้น เธอเลือกรูปถ่ายเก่าสมัยที่ยังดูสดใสกว่านี้เล็กน้อย เป็นรูปโปรไฟล์กรอกข้อมูลส่วนตัวเพียงเล็กน้อยด้วยความประหม่า แล้วก็ปล่อยให้แอปนั้นนอนนิ่งอยู่ในโทรศัพท์อยู่หลายวัน จนกระทั่งเย็นวันหนึ่ง ขณะที่เธอกำลังนั่งมองพระอาทิตย์ตกดินเหนือขอบทะเล เสียงแจ้งเตือนข้อความก็ดังขึ้น ซากุระก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูด้วยใจที่เต้นระรัวเล็กน้อย ข้อความนั้นมาจากชายคนหนึ่งชื่อเคนจิ สวัสดีครับ คุณซากุระโกะ ยินดีที่ได้รู้จักนะครับ ผมเคนจิครับ ถ้อยคำเรียบง่าย แต่สุภาพและอบอุ่นอย่างประหลาด ซากุระโกะอ่านข้อความนั้นซ้ำไปซ้ำมา หัวใจที่เคยแห้งแล้งราวกับพื้นดินขาดน้ำ เริ่มรู้สึกถึงหยาดฝนหยดแรกที่โปรยปรายลงมาอย่างแผ่วเบา เคนจิกลายเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันของซากุระโกะอย่างรวดเร็ว โปรไฟล์ของเขาบอกว่าเป็นนักธุรกิจชาวญี่ปุ่นวัยห้าสิบปลาย ที่ทำงานอยู่ในสิงคโปร์ ภรรยาเสียชีวิตไปหลายปีก่อนด้วยโรคร้าย เขามีลูกสาวหนึ่งคนที่แต่งงานมีครอบครัวแล้ว และเขากำลังวางแผนจะเกษียณกลับมาใช้ชีวิตที่ญี่ปุ่น ในไม่ช้า ในไม่ช้า เรื่องราวของเขาช่างน่าเห็นใจและสอดคล้องกับความต้องการของเธออย่างน่าประหลาดทุกเช้า ซากุระก็จะตื่นมารอข้อความ อรุณสวัสดิ์จากเขาทุกคืนก่อนนอน เธอก็จะรอข้อความราตรีสวัสดิ์ เคนจิช่างเอาเอาใจเขารับฟังเรื่องราวเล็กๆน้อยในชีวิตประจำวันของเธออย่างตั้งใจ ชื่นชมสวนดอกไม้ที่เธอเริ่มกลับมาดูแลอีกครั้ง ชื่นชมอาหารที่เธอทำ แม้เขาจะเห็นเพียง รูปถ่าย และที่สำคัญที่สุด เขาทำให้เธอรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่าและเป็นที่รัก พวกเขาคุยกันผ่านข้อความแทบทั้งวัน บางครั้งก็โทรศัพท์คุยกัน เสียงของเคนจิอุ่นและทุ้มนุ่มน่าฟัง เขามักจะอ้างว่าสัญญาณไม่ดี หรือกล้องโทรศัพท์เสีย ทำให้ซากุระก็ไม่เคยเห็นหน้าเขาชัดๆเลยสักครั้ง แต่เธอก็ไม่ได้ติดใจสงสัย เพราะคำพูดหวานหูและความห่วงใยที่เขามอบให้ ก็เพียงพอที่จะเติมเต็มหัวใจอันว่างเปล่าของเธอได้แล้ว ผมรอวันที่จะได้กลับไปดูแลคุณที่ญี่ปุ่นนะครับซากุระโกะ เขาบอกเธอในคืนหนึ่ง คุณคือแสงสว่างเดียวในชีวิตที่มืดมนของผม คำพูดเหล่านั้นราวกับนำทิพย์ชโลมใจซากุระโกะยิ้มทั้งน้ำตา เธอไม่เคยคิดเลยว่าในวัยนี้จะได้พบกับความรู้สึกเช่นนี้อีกครั้ง โลกทั้งใบของเธอ กลับมามีสีสันสดใสอีกครั้ง เธอกลับมาดูแลตัวเองมากขึ้น แต่งตัวสวย แม้จะอยู่แค่ในบ้านฮัมเพลงเบา ขณะอำหารและเฝ้ารอวันที่เคนจิจะกลับมาตามสัญญาแล้ว วันหนึ่งเคนจิก็เริ่มพูดถึงปัญหา เขาเล่าว่าธุรกิจที่สิงคโปร์กำลังประสบปัญหาติดขัดเล็กน้อย ต้องการเงินหมุนเวียนฉุกเฉินจำนวน ห้าสิบ เยนเยน เขาให้คำมั่นว่าจะรีบคืนให้ทันทีที่จัดการปัญหาเรียบร้อย ซากุโกะลังเลใจเงินจำนวนนี้ไม่น้อยเลย สำหรับเงินบำนาญของเธอ แต่เมื่อนึกถึงคำพูดหวานและ และอนาคตที่เขาวาดฝันไว้ร่วมกันความลังเล ก็พลันมลายไป เธอเดินไปที่ตู้เอทีเอ็มใกล้บ้านกดโอนเงินให้เขาด้วยมือที่สั่นเล็กน้อย เธอบอกตัวเองว่านี่คือการช่วยเหลือคนที่เธอรัก และเขาก็สัญญาว่าจะคืนให้ หลังจากนั้นไม่นานยูมิ หลานสาวคนเดียวของเธอที่ทำงานเป็นกราฟิกดีไซเนอร์อิสระในโตเกียว ก็แวะมาเยี่ยมตามปกติ ยูมิสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงของคุณย่าได้อย่างชัดเจน คุณเค คุณย่าดูสดใสขึ้น แต่ก็มีแววกังวลซ่อนอยู่ในดวงตา และที่สำคัญคือคุณย่าดูจะติดโทรศัพท์มือถือเป็นพิเศษ คุณย่าคุยกับใครคะ ดูมีความสุขจัง ยูมิเอถามยิ้มยิ้มซากุระโกะหน้าแดงเล็กน้อย เล่าเรื่องของเคนจิให้หลานสาวฟังอย่างภาคภูมิใจ ยูมิขมวดคิ้วเล็กน้อย เมื่อได้ยินว่าคุณย่าไม่เคยเห็นหน้าผู้ชายคนนี้ชัดเลยสักครั้ง และยิ่งตกใจมากขึ้นเมื่อคุณย่าหลุดปากเรื่องการโอนเงินให้ คุณย่าคะ แน่ใจเหรอคะ ว่าเขาไว้ใจได้ รู้จักกันแค่ในแอป ไม่เคยเจอตัวจริง โอนเงินให้เขาไปตั้งเยอะเนี่ยนะ หนูว่ามันเสี่ยงเกินไปนะคะ ยูมิท้วงด้วยความเป็นห่วง ทำไมพูดแบบนั้นนะยูมิ เคนจิซังเขาเป็นคนดีนะ เขามีเหตุผลจำเป็นจริงๆ แล้วเขาก็สัญญาว่าจะคืนให้ ยูมิไม่เข้าใจหรอก ซากุระโกะตอบเสียงแข็ง ไม่พอใจที่หลานสาวมองคนรักของเธอในแง่ร้าย ความขัดแย้งเล็กๆเริ่มก่อตัวขึ้น ระหว่างยายกับหลาน ยูมิพยายามหาข้อมูลเกี่ยวกับ romance scam หรือการหลอกลวงทางความรู้สึกผ่านโลกออนไลน์มาให้คุณย่าดู แต่ซากุระโกะก็ปัดทิ้ง ไม่ยอมรับฟังเธอยังคงเชื่อมั่นในตัวเคนจิอย่างหมดหัวใจยูมได้ แต่ถอนหายใจรู้สึกเป็นห่วง แต่ก็ไม่รู้จะทำอย่างไรได้ แต่หวังว่าความกังวลของเธอจะเป็นเพียงเรื่องคิดไปเอง แต่แล้วคำความช่วยเหลือจากเคนจิก็มีมาอีกเรื่อยๆครั้งแล้วครั้งเล่าด้วยด้วยเหตุผลที่ฟังดูน่าเห็นใจมากขึ้นทุกที ทั้งค่ารักษาพยาบาลฉุกเฉินของตัวเขาเองที่เกิดอุบัติเหตุเล็กน้อย พร้อมส่งรูปแผ่นปลอมๆมาให้ดู ค่าธรรมเนียมศุลกากรสำหรับของขวัญราคาแพง เช่นสร้อยไข่มุก หรือนาฬิกาแบรนด์เนม ที่เขากำลังจะส่งมาให้แต่ติดอยู่ที่ด่านตรวจแน่ใจหรอคะ ว่าเขาไว้ใจได้ รู้จักกันแค่ในแอป ไม่เคยเจอตัวจริงโอนเงินให้เขาไปตั้งเยอะเนี่ยนะหนูว่ามันเสี่ยงเกินไปนะคะ ยูมิท้วงด้วยความเป็นห่วง ทำไมพูดแบบนั้นล่ะยูมิ เคนจิซังเขาเป็นคนดีนะ เขามีเหตุผลจำเป็นจริงๆ แล้วเขาก็สัญญาว่าจะคืนให้ ยูมิไม่เข้าใจหรอก ซากุระโกะตอบตอบเสียงแข็ง ไม่พอใจที่หลานสาวมองคนรักของเธอ ในแง่ร้าย ความขัดแย้งเล็กๆเริ่มก่อตัวขึ้นระหว่างยายกับหลาน ยูมิพยายามหาข้อมูลเกี่ยวกับ romance scam หรือการหลอกลวงทางความรู้สึกผ่านโลกออนไลน์มาให้คุณย่าดู แต่ซากุระโกะก็ปัดทิ้ง ปัญหาในการจองตั๋วเครื่องบินกลับญี่ปุ่นที่ซับซ้อน และต้องการเงินมัดจำด่วนจำนวนเงินที่เขาขอเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆจากหลักหมื่นเป็นหลักแสนเยนซากุระโกะ เริ่มนำเงินเก็บก้อนสุดท้ายที่เธอและสามีเก็บสะสมมาทั้งชีวิตออกมาใช้จนหมด เธอเริ่มเครียด นอนไม่หลับใบหน้า กลับมามองคล้ำอีกครั้ง แต่ทุกครั้งที่เคนจิโทรมาด้วยน้ำเสียงออดอ้อนและคำหวาน เธอก็ใจอ่อนยอมโอนเงินให้ แต่โดยดีเมื่อเงินเก็บหมดลง ซากุระโกะก็เริ่มมองหาของมีค่าในบ้าน แหวนแต่งงานที่เธอสวมติดนิ้วมาตลอดหลายสิบปี ถูกทอดออกไป จำนำเครื่องประดับที่สามีเคยซื้อให้ในวันครบรอบแต่งงานกิโมนผ้าไหม เนื้อดีที่เธอเก็บไว้ในตู้อย่างดี ทุกอย่างค่อยไล่ทยอยเปลี่ยน เป็นเงินสดและถูกส่งไปยังบัญชีปลายทางที่เคนจิให้มามีอยู่ครั้งหนึ่ง เคนจิเล่าเรื่องที่เขาไปเที่ยวชมสวนกล้วยไม้สวยงามแห่งหนึ่งในสิงคโปร์ เขาบรรยายถึงความงามของกล้วยไม้พันธุ์แวนดา มิสโจคิม ซึ่งเป็นดอกไม้ประจำชาติของสิงคโปร์ได้อย่างละเอียด ลอซากุระโกะฟังอย่างเพลิดเพลินและจดจำชื่อดอกไม้พันธุ์นั้นไว้ในใจ โดยไม่รู้เลยว่ารายละเอียดเล็กๆน้อยๆนี้อาจกลายเป็นกุญแจสำคัญในภายหลัง ความลับเรื่องการเงินเริ่มปิดไม่มิด ยูมิ สังเกตเห็นว่าของมีค่าในบ้านของคุณย่าหายไปหลายชิ้น เธอพยายามคาดคั้นถาม แต่ซากุระโกะก็เอาแต่บ่ายเบี่ยงและโกหกเพื่อปกป้องเคนจิยูมีรู้สึกเสียใจและโกรธที่คุณย่าไม่ไว้ใจเธอ แต่เธอเกือบจะเป็นห่วง แลบจับตาดูสถานการณ์อย่างเงียบๆในที่สุด เคนจิก็แจ้งข่าวดีที่ซากุระโกะรอคอย เขาบอกว่าเขาสามารถเคลียร์ปัญหาทุกอย่างได้แล้ว และกำลังจะเดินทางกลับมาญี่ปุ่นในสัปดาห์หน้า เพื่อมาใช้ชีวิตร่วมกับเธอตามสัญญา แต่เขายังขาดเงินก้อนใหญ่ ก้อนสุดท้ายสำหรับค่าตั๋วเครื่องบินชั้นธุรกิจ อ้างว่าสุขภาพไม่ค่อยดีต้องนั่งสบายสาย และค่าใช้จ่ายจิปาถะในการปิดบริษัทที่สิงคโปร์ก่อนเดินทาง ซากุระโกะหัวใจพองโต ความฝันกำลังจะเป็นจริงแล้ว แต่เธอก็หน้าซีดลงเมื่อได้ยินจำนวนเงินที่เขาต้องการ มันเป็นเงินก้อนใหญ่ที่เธอไม่มีทางหามาได้อีกแล้ว นอกจาก บ้านหลังนี้ บ้านที่เต็มไปด้วยความทรงจำของเธอกับสามี บ้านที่เป็นหลักประกันสุดท้ายในชีวิตของเธอ ด้วยความรักและความปรารถนาที่จะได้พบเคนจิตัวเป็นจริง ซากุระโกะตัดสินใจทำในสิ่งที่เธอไม่เคยคิดว่าจะทำมาก่อน เธอติดต่อหานายทุนเงินกู้นอกระบบที่แอบติดป้ายประกาศไว้ตามเสาไฟฟ้า ยอมเซ็นสัญญาจำนองบ้านหลังนี้ ด้วยอัตราดอกเบี้ยที่สูง เลียงเพื่อจะได้เงินก้อนสุดท้ายมาส่งให้เคนจิบายวันนั้น ซากุระโกะกำเงินสดก้อนใหญ่ที่เพิ่งได้มาไว้มือ เดินทางไปยังธนาคารด้วยหัวใจที่เต้นระรัว มือของเธอสั่นเทาขณะกรอกใบนำฝากเพื่อโอนเงินไปยังบัญชีเดิมของเคนจิ เธอกำลังจะยื่นเอกสารให้พนักงานอยู่แล้ว คุณย่าคะ หยุดเดี๋ยวนี้นะคะ เสียงของยูมิดังขึ้นจากด้านหลัง ซากุระโกะหันไปมองหลานสาวด้วยความตกใจ ยูมิวิ่งหน้าตาตื่นเข้ามาในธนาคาร ในมือถือแท็บเล็ตเครื่องหนึ่ง ยูมิ มาทำอะไรที่นี่ ซากุระโกะถามเสียงสั่น หนูมาห้ามคุณย่าไงคะ ผู้ชายคนนั้น เคนจิซังนะเขาเป็นนักต้มตุ๋น ยูมิพูดเสียงดัง น้ำเสียงเต็มไปด้วยความโกรธและเป็นห่วง พูดอะไรของยูมิ อย่ามาใส่ร้ายเคนจิซังนะ ซากุระโกะตวาดกลับ ปกป้องคนรักสุดชีวิต หนูไม่ได้ใส่ร้ายค่ะ คุณย่าดูนี่ ยูมิยื่นแท็บเล็ตให้ดูบนหน้าจอ คือรูปภาพของชายคนหนึ่งที่หน้าตาเหมือนกับรูปโปรไฟล์ของเคนจิเป๊ะ แต่ข้อมูลใต้ภาพระบุว่าเป็นนักธุรกิจชาวสิงคโปร์ชื่อดังคนหนึ่ง ซึ่งยังมีชีวิตอยู่และไม่ได้เป็นพ่อม่ายแต่อย่างใด